สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันก่อนทำผ่าตัดเสริมหน้าอกนะครับในโมติว่านะครับเอาแนะนำตัวเลยแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำทิพย์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นนางแบบนะคะ รับงานอิสระอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับก็เป็นนางแบบแล้วก็เหมือนเป็นพิธีกรอย่างเงี้ยด้วยนะครั่บ
ใช ค่ะ
ก็เราก็ทำเกี่ยวกับงานออกกล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายแบบด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องรูปร่างรูปทรงรูปลักษณ์เนี่ยมันก็สำคัญเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เราก็มีปัญหาว่าเราก็เป็นคนตัวเล็กคนผอมก็อ่ยากจะทำให้ดูดีขึ้น
ใช ค่ะ ใช่ค่ะคุณหมอ
ใช่ไหมครับ ทำอะไรบ้างอะตอนนี้ที่งานที่เราทำนางแบบทำอะไรอะไรยังไงบ้างครับ
ก็จะมีเป็นนางแบบถ่ายเสื้อผ้าค่ะ รับถ่ายเสื้อผ้าปกติเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะก็ได้หน้าที่ใหม่เป็นนางแบบในการไลฟ์สดค่ะใช่
อ่ ก็ต้องไลฟ์อย่างเงี้ยออกกล้องอะไรอย่างเงี้ย่เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่เสื้อให้สวยขึ้น
ใช ค่ะ สวยขึ้นนิดนึง
เราก็ชอบใส่สไตล์แบบบางทีเป็นเสื้อตัวเล็กเสื้อแฟชั่นใช่ไหมครับมันเกิดปัญหายังไงบ้างอะครับ
ใช่ค่ะถูกต้อง ก็พอเราแบบว่าตัวเล็กใช่ไหมคะก็หน้าอกไม่มีใส่เสื้อผ้ามันดูไม่สวยไม่ดูแบบไม่เป็นทรวดทรงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากที่จะมาทำกับคุณหมอใช่
เออ เพราะว่ามันแบนไปหมดบางทีใส่ฟองน้ำมันก็ไม่ตอบโจทย์
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
ใช่ไหมอ๋อฟองน้ำอย่างเดียวไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะคุณหมอ
<laughs> เพราะว่าบางทีมันเสื้อบางทีมันลึกมันแหวกลงมาฟองน้ำมันก็ใส่ไม่ได้แหละเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยอ่ะก็ตัดสินใจเสริมเนาะ
ตัดสินใจมาทำกับคุณหมอโดยเฉพาะเลยค่ะ
แล้วเราก็ต้องเลือกเสริม เลือกดูหลายที่แหละแล้วทำไมถึงมาถึงที่ Dreamclinicth ได้ครับใครแนะนำอะไรยังไงครับ
จริงๆต้องบอกว่าพี่สาวเป็นคนแนะนำมาแล้วก็ตัดสินใจเลือกดูคลินิกคุณหมอเป็นอันดับแรกเลยค่ะเพราะว่าเชื่อมั่นในฝีมือคุณหมอแล้วก็คุณภาพของคลินิกค่ะ
ก็คือพี่สาวเข้ามาทำจริงๆ
ใช่ ค่ะ
คือเราก็เคยจะรีวิวตามคลินิกต่างๆก็
ใช่ค่ะ
ทำหน้าทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ปกติค่ะ
เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วคนรีวิวก็อาจจะไม่ได้แบบ พูดจริงหมด
อ๋อใช่
อะไรอย่างเงี้ยหรอเขาเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็ด้วยความที่เราทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยทำงานตรงนี้ด้วยเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากได้รีวิวที่มันเป็น real จริงๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเลือกมาปรึกษาคุณหมอด้วยแล้วก็ฟังจากพี่สาวด้วยคนที่ทำมาจริงๆซึ่งก็ ดีมาก
คือเราจะไปฟังจาก influ อย่างเดียวก็คงไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องมาจาก
ๆใช่ค่ะ
คนที่ทำจริงๆเพราะเอิญมีคนรู้จักเขามาทำที่นี่เหรออยู่เชียงใหม่เหมือนกันแต่ว่ามาทำที่
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
Dreamclinicth เนาะ
ที่ดีมคลินิกค่ะ
สองคนแล้วเหรอครับ
สองคนละค่ะ
เป็นยังไงบ้างอะผลลัพธ์
ต้องบอกว่าพี่ๆสวยขึ้นกันเยอะมากๆเลยค่ะใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวยหมดทุกแบบทุกรูปเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
เราก็อยากมีความมั่นใจ
เราก็อยากมีบ้าง
เราก็อยากแบบ คือสวยสวยที่นี่ก็อาจจะต่างจากสวยที่อื่นนิดนึงเป็นยั่งไงอะเราคิดว่ามันแบบต่างจากคนอื่นยังไงที่แบบ
ใช
ความสไตล์ของ Dreamclinicth มันมีความเฉพาะตัวว่า เป็นยังไงเอ่ย
สำหรับหนูนะคะความเป็น Dreamclinicth ก็คือมันจะพอดีกับรูปร่างของเราก็คุณหมอจะวัดประเมินแล้วทำให้การใส่เสื้อผ้าของเรามันดูเหมาะกับเรายิ่งขึ้นดูใส่แล้วแบบเออมันเป็นส่วนทรงที่มันพอดีกับเราค่ะ
พอแล้วก็ไม่ดูเวอร์ไม่ดูแบบโป๊ะเกินตัวใช่ไหมครับเพราะว่าหลายๆคนสาวๆกลัวกันว่าทำไปแล้วแบบโอ้ยดูเป็นมันเห็นว่าทำ
ใช่ไม่ดูเวอร์ ใช่ค่ะชอบความ ใช่ค่ะ
ดูเป็นบล็อกขึ้นมาหรือว่ามันล้นออกมานี่
ใช่
เจอบ่อย ใช่ไหมอันนี้จริงๆนะแล้วว่าจริงๆบางที่ทำมาโอ้เป็นบล็อกเห็นหน้าแต่ไกลโอ้ย300
ใช่ เป็นแบบ
เมตรก็เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคุณหมอ
ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้น
ใช่ค่ะ
บางคนทำมานมมันลอยขึ้นมาเห็นแต่ไกลเห็นเป็นขอบอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาเนาะเพราะว่าที่นี่เน้นว่าทรงธรรมชาติเนินธรรมชาติขอบก็ธรรมชาติคือแทบจะไม่ค่อยเห็นอย่างเงี้ยเนาะไม่ว่าจะผอมเนื้อน้อยยังไงหมอก็มีวิธีที่จะปรับทรงยืดเนื้อให้แบบพอดีโดยการเลือกซิลิโคนนี้ก็สำคัญเนาะในการที่จะทำให้มันพอดีกับตัว
ใช่ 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 ค่ะ ค่ะ
ของเราก็เลือก255ใช่ไหมครับจริงๆก็มีไซส์ให้เลือกอีก 300ก็เลือกดูแต่ว่าคิดว่าลองแล้วรู้สึกว่าใหญ่ไป
ค่ะ สามร้อย ใหญ่ไปค่ะรู้สึกว่าจะเป็นแนวแบบเซ็กซี่ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เพราะว่าจริงๆมี plan ว่าจะประกวดอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ่อ๋อ
ใช ค่ะ
แล้วเป็นยังไงครับถ้าประกวดนี่เดี๋ยวนี้เขาใส่นิยม
สามร้อย
นมใหญ่300-400ไหมหรือว่ายังไงครับถ้าเทรนด์สมัยนี้เป็นยังไง
ถ้าเทรนด์สมัยนี้สำหรับหนูหนูมองว่า เริ่มที่จะปรับลงมาเพื่อที่จะให้มันพอดีตัวเพราะว่าอย่างบางทีปัญหาการแบบทำมาเราไม่ได้ประกวดตลอดบางทีพอวันธรรมดาของเรามันก็อาจจะเกิดปัญหาอะไรได้ปวดหลังบ้างอะไรบ้างจากพี่ๆที่แบบประกวดมาแล้วก็
อืม อืม
มาเล่าสู่กันฟังว่าเอออยากจะให้แบบทำพอดีตัวนะแต่อย่างน้อยเวลาเราใส่เสื้อผ้าก็สวยค่ะ
คือนางงามสมัยนี้ก็ไม่ได้350กันแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเดี๋ยวนี้คือมาลดไซส์กันแล้ว
ใช่ค่ะ
เดิม350 400 นางงามแบบนั้นเดี๋ยวนั้นเขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็ลดไซส์กันมาเพราะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแค่แบบ เซ็กซี่ชั่วคราวพอมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราต้องถ่ายแบบด้วยเราต้องใส่บางคนก็คือออกกำลังกายแต่งตัวพวกนี้มันก็จะแบบบางทีมันไม่คล่องตัวไม่สะดวกเนาะถูกไหม
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะค่ะ
ดูอ้วนดูตันไปเลยนะบางทีใส่ใหญ่เกิดก็จบที่ไซส์250ซึ่งก็ดูแล้วน่าจะพอดีกับตัวนะซึ่งเป็นคนไม่ได้ไม่เป็นคนตัวผอมหน่อยไม่ได้ตัวใหญ่เพราะฉะนั้นไม่ควรจะใส่ใหญ่นะ
ใช่ค่ะคุณหมอ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ เราคิดว่าการที่มาเสริมหน้าอกครั้งหนึ่งเนี่ยเราควรจะเช็คควรจะเลือก ที่สถานที่ยังไงบ้างนะครับ
สำหรับหนูเลยคุณหมอเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะใช่เพราะว่าถ้าคุณหมอมีประสบการณ์ในการทำมาหลายเคสแล้วหนูก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการรีวิวของคลินิกที่มาจากคนทำจริงๆแล้วก็เป็นสถานที่ทำค่ะว่ามีความปลอดภัยหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
สำหรับหนู
ก็คือดูถ้า Dreamclinicth ก็เป็นแพทย์เฉพาะทางใช่ไหมเราก็ต้องเลือกว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ หมอประสบการณ์หมอก็สำคัญเนาะทำมากว่า10กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของความธรรมชาติเนี่ยเราก็ดูจากรีวิวดูจากคนไข้จริงๆแล้วก็เห็นจากพี่ที่เขาทำมาจริงๆว่าโอ้สวยทุกเคส
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเราก็มั่นใจได้แล้วก็การบริการของที่คลินิกเป็นยังไงบ้างครับ
น่ารักมากๆเลยค่ะจะบอกว่าพี่ๆบริการดีมากแล้วก็คุณหมอก็คุยเก่งมากๆเลยค่ะให้ความรู้เก่งมากๆค่ะ
เราก็ มาตอนที่มาปรึกษากันก็คุยกันนานเนาะเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามเรื่องไลฟ์สไตล์สไตล์ที่อยากได้แล้วก็แจ้งถึงปัญหาที่เรามีเราจะปรับอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะครับก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ทางเลือกด้วยเนาะว่าห่ลายทางก็ได้ลองอยู่นานเหมือนกันเนาะว่า
ใช ค่ะ ใช่ ค่ะ
สงจะเอาสัก250หรือว่าแค่230หรือว่าจะเอา300ไปเลย
ตาม ใช่
ซึ่งไม่เอาและตอนแรกก็ยังคิดว่าจะ300ใช่ไหม
ใช่ตอนแรกแอบลังเลว่าจะเป็น300ดีหรือเปล่าแต่ก็เลือก255แบบพอดีตัวดีกว่าค่ะ
ก็เพราะว่าการได้ลองด้วยตัวเองด้วยชุดที่มันเหมาะสมนะครับตัวรองที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นตัวรองแบบทรงตัวรองหยดน้ำเป็นแผ่นอย่างที่ได้ลองไปเพราะ
ค่ะ ค่ะ
Dreamclinicth จะใช้ตัวรองที่เป็นมาตรฐานเพราะบางที่เขาเอาแบบซิลิโคนตัวที่ใส่จริงๆอ่ะที่ถอดออกมาเอามาใส่ซึ่งจริงๆมันจะไม่เห็นสภาพจริงมันจะใส่แล้วมันจะดูเวอร์มันจะดูเป็นบล็อกๆซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพไม่ตรงเนาะตัวรองที่ดีมันจะเป็นเหมือนเป็นแผ่นใบไม้ใส่เข้าไปซึ่งเราก็ลองแล้วปรากฏว่า300มันไม่เหมาะกับเราเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวหลังจากทำเนี่ยเนาะเดี๋ยวตามติดตามกันด้วยเนาะว่าหลังทำแล้ว255
ใช่
cc เนี่ยจะเหมาะพอดีตัวเรา จริงๆหรือเปล่าเนาะครับแล้วก็
ค่ะ
การหายการพักฟื้นนี่จะเร็วไม่เจ็บอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่าเนาะ
ได้ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวไปเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 วันนี้อยู่กับน้องน้ำทิพย์นะคะ ตอนนี้ทำหน้าอกไปแล้ว6วันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็รู้สึก สวยมากๆเลยค่ะแบบว่ามีหน้าอกขึ้นแล้วก็มั่นใจขึ้นแล้วก็ถามถึงความเจ็บกับความตึงก็ตอนนี้เริ่มไม่มีแล้วค่ะ
แอบได้ยินมาว่าตอนเราผ่าตัดเสร็จมาเลยเราเซอร์ไพรส์อยู่เนาะที่เราไม่รู้สึกเจ็บคอเลยด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนวางยาสลบแบบเห็นหลายๆโรงพยาบาลก็แบบจะเจ็บคอตื่นมาแล้วรู้สึกเจ็บคอแต่ว่าอันนี้คือตื่นมาแล้วคือสบายมากรู้สึกแค่อยากหลับอย่างเดียวเลยค่ะคือชิลมาก
แล้วถ้ามันเป็น mood ของว่าเราทำหน้าอกไปแล้วอะค่ะความรู้สึกหลังจากออกมาห้องผ่าตัดเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากออกห้องผ่าตัดจริงๆก็มีแอบกลัวบ้างค่ะแต่ว่าพอวันนั้นจริงๆแล้วแบบออกมาก็เหมือนโล่งเหมือนแบบทุกอย่างมันดูง่าย smooth มากเลยค่ะ ใช่
อืมตอนนี้พอหลังทำไปแล้ว6วันเราความพอใจแบบ 1 ถึง 10อยู่ที่เลขอะไรดีคะ
ต้องบอก9 ถึง 10เลยก็ได้ค่ะเพราะว่าค่อนข้างที่จะชอบทรงมากๆเลยค่ะ
ของน้องน้ำทิพย์ทำเป็นซิลิโคนอะไรคะไซส์อะไรคะ
โม Motiva ลาว255 cc ค่ะใช่
จะเห็นว่าเป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่มากเนาะ
ใช่
อันนี้เราทำไมเราถึงตัดสินใจเป็นแบบไซส์แค่เล็กๆมินิอย่างนี้ล่ะคะ
เพราะว่าอยากให้มันพอดีตัวแล้วก็ยังมีความธรรมชาติอยู่ค่ะ
ด้วยความที่น้องน้ำทิพย์เป็นนางแบบด้วยเนาะเรื่องเสื้อผ้าก็คือสำคัญเลย
ใช่ ใช่ค่ะจะใหญ่เกินไปก็ไม่ได้ก็ควรที่จะแบบพอดีตัวเพราะว่าเสื้อผ้าก็มีหลากหลายชนิดอย่างเงี้ยบางทีเราถ่ายเราก็ต้องดูแบบ ส่วนทรงเราเป็นหลักด้วยค่ะ
โอเคเดี๋ยวยังไงแอดมินจะมาอัปเดตหน้าอกสวยๆของน้องน้ำทิพย์ให้ดูตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ